อ่าน้องเสืออัปเดตถึงซีรีส์หน่อยเนาะชื่อเรื่องว่าเดือนอิงดอยอ่ะ
เดือนอิงดอยใช่ครับใช่ครับก็เป็นเรื่องซีรีส์วายเรื่องแรกที่ผมจะได้เล่นเลยครับก็ตื่นเต้นมากติดตามด้วยครับเดือนอิงดอยเปิดกล้องประมาณเดือนสิงหาเนี่ยครับ
เรื่องนี้มันจะเป็นอะไรยังไงประมาณไหนกับการเป็นวายของเรา
เรื่อง เรื่องนี้โหค่อนข้าง ค่อนข้างหนักนะครับเรื่องเรื่อง love scene เรื่องโอ้โหแบบนี้ถ้าใครชอบแนวเนี้ยติดตามนะครับ หนุกแน่
ประกบกับใครนางเอกหรือนายเอกของเรา
ของผมของผมเนี่ยตอนนี้ยังยังยังไม่ได้นางเอกครับตอนนี้รอ cast เอ่อตัวละครเพิ่มอยู่ครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยครับมีมี
อืม
casting ครับ
ทำไมเราถึงมาตัดสินใจเล่นซีรีส์วายอ่ะเสือ
ก็ช่วงเนี้ยผมเอ่อช่วงนี้ผมทำงานกับพี่เอมมี่ครับกับค่ายของเขายามาเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยครับก็ได้โอกาสมาเล่นซีรีส์วายของเขาก็แบบรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็แบบอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยครับครับ
เออเราเรารู้สึกไงมันจะแบบว่ากดดันหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่ฮะเออที่สายวาย
<laughs> ก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับรู้สึกแบบว่าได้เปิดโลกตัวเองมาทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าแบบไม่เคยมาเล่นอะไรแนวนี้เลยไม่เคยแบบไม่เคยใกล้ชิดกับผู้ชายอะไรขนาดนี้เลยครับตัวสั่นเลยครับตอนนั้นแบบจริงๆเลย
จริงเหรอ
ตรงไหนสั่นเป็นพิเศษบ้าง
โอ้โห
เออมันต้องดูอะไรขนาดไหนอ่ะน้องเสือเลิฟทรง love scene ของเราอ่ะ
อ่ะ มัน ไม่แต่เรื่องเนี้ย love scene นี่เยอะจริงใช่ป่ะพี่เยอะจริงแบบดุจริงแบบ
เราต้อง เป็น เออ
ใครใครชอบแบบใครชอบเสียวๆแบบแซบๆเนี่ย
เดี๋ยวจะตัดออกตรงนี้
<laughs> ต้องต้องมา
ไปชอบแบบฉากฟิน
ใช่ใครชอบฟินฟินฉากฟินฟิน
เออ
<laughs> มาติดตามครับเรื่องนี้ เด็ดจริงครับเด็ดจริง
เออ เราเราต้องมีการเขาเรียกว่าไปดูอะไรอย่างนี้ไหมเป็น reference อ่าพวกซีรีส์วายแนววาย
ก็ก็ต้องมีบ้างครับต้องมีบ้างเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นคนแบบติดตามซีรีส์วายไม่เคยไม่เคยแบบไปดูเรื่องเรื่องพวกเนี้ยครับก็เลยต้องแบบต้องดูบ้างต้องดูตัวอย่างว่าเขาเขาทำกันยังไงอะไรแบบเนี้ยครับ
เออต้องขอคำแนะนำอะไรจากใครเป็นพิเศษไหม
ก
เราสนิทกับพวก็สายวงสายวายอ่ะพี่ทอยพี่แม็กอะไรอย่างนี้
ก็ ก็พวกพวกทีมงานเนี่ยพวกทีมงานทุกคนเนี่ยเขาก็แบบเขารู้เกี่ยวกับเรื่องสายวายนี่เยอะมากแล้วก็พวกเอ่อนักแสดงร่วมเนี่ยพี่แม็กกับน้องทอยนี่เขาก็เคยเคยแสดงมาก่อน
อืม
ก็รู้เรื่องมาก มากพอสมควรครับครับ
แต่รูป
หลังจากนี้จากนี้จะติดใจไหม
เออ
เออจากนี้น่าจะติดใจครับ
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาดีสายวายเลยเหรอจะพี่เสือจะเอาดีสายวายเลยเหรอถ้าแบบว่า
<laughs> เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
จริงเหรอ
<laughs> อะไรนะครับ
จะเอาดีสายวายเลยเหรอถ้ามันแบบว่าเปรี้ยงปร้างแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เล่นต่อได้ครับเล่นต่อได้ได้เลยครับ
หรอ
เต็มใจเล่นเลยครับครับ
เออคุณพ่อคุณแม่ว่าไงที่เรามาตัดสินใจมารับเล่นสายวาย
ใช่ครับ ก็ก็ก็โอเคแล้วครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ห้ามอะไรก็เป็นผลงานของเราครับก็อยากได้ได้ผลงานอะไรใหม่ๆด้วยครับ
อืม
ครับ
ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำทำประมาณตอนไหนอะไรไง
เริ่มเปิดกล้องสิงหาครับปลายเดือนสิงหาตามที่ทีมงานเขาบอกไว้ครับ
อืมแต่รูปคือฟินแล้วนะเธอน้องเสือคือพี่เห็นแล้วแบบ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ฟินแล้วอ่ะ คือเราเห็นยังไงรูปนั้นคือมันหล่อละมุนมากเลยอ่ะ
ต้องติดตามต้องติดตามครับ
จริงๆรูปอื่นที่ไม่ปล่อยมีกัดตรงกัดปากไหมฮะ
จริงเหรออุ้ย จริงเหรอ
เอ้ย
พี่เสือเก็บไว้อยู่เหรอ
<laughs> ต้องถามตากล้องครับถ้าอยากได้
เออ คือคือจากการที่ปล่อยรูปไปแล้วมันมี feedback ดีอย่างนี้เรารู้สึกไงอ่ะ
อะไรนะครับ
กับการที่ปล่อยรูปไปแล้วมันมี feedback เออค่อนข้างจะดีเข้ามาแล้วว่าเออแบบ
อ๋อ อ๋อ ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจก็เป็น ก็เป็นการปล่อยรูป <laughs> ปล่อยข่าวนิดหน่อย มีมีการเคลื่อนไหวนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ไอ จี ผมก็เงียบๆหน่อย ไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมครับ ไม่ค่อยได้ทำอะไร
อืม
ไม่ได้แบบทำผลงานทางเพลงผมก็แบบต้องต้องหยุดนิดหน่อยครับ ไม่ได้ไปเจอกับทีมงานอะไรเลยช่วงเนี้ยครับ ก็ก็ดีใจที่มีมีมีอะไรออกมานิดหน่อยครับ
คือก็คือถือว่าเป็นบทบาทใหม่ของน้องเสือเลยเนาะที่เราจะได้เห็น
ใช่ครับใช่ครับใช่
งานโปรงงานเพลงเหรอลูกจะมีให้ฟังให้อะไรกันไหม
ใช่ครับ ก็งานเพลงหวังว่าจะได้เปิดเพลงภายในปีนี้ครับ ถ้าถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากขึ้นใช่ครับช่วงนี้ครับ ก็แล้วก็มี collaboration กับแรปเปอร์คนหนึ่งยังยังไม่เฉลยว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่า
สนใจเอาน้องไปถ่าย เอ็ม วี ไหมครับ
เออ
<laughs> ได้ครับได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ
ทอยทอยได้ไหมทอยทอยเล่นได้นะพี่แม็กได้นะพี่แม็กได้นะ
<laughs> มีสมัครงานเลยครับ
เออคือตอนนี้ความคืบหน้ามันไปถึงไหนอะไรไงแล้วน้องเสือกับเพลง
เอ่อช่วงนี้ก็ ทำทำเพลงแบบทำเพลงเมโลดี้ออกมาแล้วเนื้อเพลงก็แต่งมาแล้วครับเหลือเหลืออัดไปเจอกันที่อัดที่สตูดิโออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือก็ก็ระวังกันอยู่นิดหน่อยครับช่วงเนี้ย
อืมก็ขอถามเรื่องคุณแม่หน่อยที่แบบว่าโพสต์มาแล้วหลายคนเป็นห่วงตั้งแบบก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยมันมันแบบ
ครับ ครับ ครับครับ ก็ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากครับ ช่วงนี้ก็เศร้าตามปกติครับ เรื่องเรื่องคดีใช่
<laughs> เรามี มีได้คุยได้ให้กำลังใจอะไรกับท่านไหมครับ
ก็ก็มีนิดหน่อยครับ แต่ช่วงนี้เขาเขาเขายุ่งมากก็ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรไม่ได้เจอเจอหน้ากันครับ ช่วงเนี้ยช่วงนี้เขายุ่งอยู่
ก็คือที่ที่โพสต์ไปมันมันมีปัญหาอะไรน้องเสือหรือมีว่า
ก็ก็น่าจะเรื่องคดีแหละแต่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบติดตามอะไรเขามากครับ
มีเรื่อง
ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
เราก็เหมือนทำงานเยอะขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออจบจากถ้าซีรีส์วายแล้วมันมีติดต่ออะไรเข้ามาเยอะไหมน้องเสืองาน
ก็ก็ต้องรอดูครับ <laughs> ก็ต้องรอดูครับ
เออ
เพราะยังไม่ยังไม่ได้
แต่ก็มีเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ